สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ การงานและการเงินของคุณใน หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาค่ะ มากันที่ราศีตุล ราศีตุลนะคะ เดี๋ยวอาจารย์เสร็จในนี้อาจารย์จะเบรก เบรกไปใช้อ่าไปทำคอนเทนต์อื่นกันก่อน แล้วก็จะกลับมาที่คอนเทนต์เดิมนะจ๊ะ อ่ะ ตุลจ๋า ช่วงนี้ชีวิตของคุณการงานการเงินค่ะ ชีวิตต้องสู้นะช่วงนี้ <laughs> เออ ชีวิตยังต้องสู้อยู่นะ มีเรื่องของการตัดสินใจสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่คุณจะทำในเรื่องของการเงินด้วย ในเรื่องของการเงินในเรื่องของครอบครัวนะจ๊ะ อืม เหนื่อยๆอยู่นะช่วงนี้ตุลจ๋า มีอารมณ์ของความเหนื่อยล้า มีอารมณ์ของความเสียใจ เสียใจอยู่กับอะไรนะคะในเดือนนี้เนี่ยระวังเรื่องของการเงินค่ะ การเงินจะขาดมือขาดแคลนนิดหน่อย แต่คุณยังมีคนที่อุปถัมภ์ค้ำชูหรือมีครอบครัว หรือการเงินที่ใช้ไปกับครอบครัวก็ได้ ซื้อของกิน ซื้อของใช้ การเงินที่เสียไปกับครอบครัวทำก็ทำให้คุณมีความสุขนะ ถึงแม้มันจะเสียเงินเสียทองแต่ก็มีความสุข การงานค่อนข้างประสบความสำเร็จดีนะคะ งานเดงานเด่นแต่เงินไม่ค่อยดี <laughs> งานเยอะ งานเยอะ ยุ่งจังตังไม่มีอะไรประมาณเนี้ย เออ มันได้น้อยอ่ะ อืม แต่คุณก็ยังจะมุ่งมั่นทำต่อไปนะตุลนะ คือเหมือนลักษณะของคุณเนี่ยนะ มันเหมือน เหมือนค่าใช้จ่ายมันเยอะนะ ค่าใช้จ่ายในครัวเรือน ค่าใช้จ่ายจิปาถะ ค่อนข้างเข้ามาเยอะอยู่ แต่คุณก็ยังพอมีทุนมีรางวัลค่ะ ก็ไม่ถึงกับลำบากหรอก ไม่ถึงกับลำบากการเงินก็ยังไปได้เรื่อยๆ แต่ว่ามันต้องใช้เงินเดี๋ยวนู่นเดี๋ยวนั่นเดี๋ยวนี่ อะไรประมาณนี้นะจ๊ะ อืม มีเรื่องต้องอย่างที่บอกมีเรื่องต้องตัดสินใจในเรื่องของการเงิน ในบางสิ่งบางอย่าง อืม เอาอะไรไปแลกเพื่อได้สิ่ง เพื่อได้บางอย่างมา อ่า เพื่อได้เงินมา เอาของรักของหวงอะไรอย่างเงี้ย ได้เหมือนกันอืม มีความเสียใจบางทีก็เสียใจเสียดายกับของที่คุณจะเอาไปแลกเหมือนกันนะ เออ สิบถ้วย อ่ะ ชีวิตคือการวางแผน ชีวิตคือครอบครัว บุตรหลานบริวารลูกเต้าข่าวดี คุณจะได้รับข่าวดีในเรื่องการทำงาน อาจจะมีข่าวดี อาจจะมีเงินก้อนโตเข้ามาให้คุณได้จิบได้จับประมาณนี้นะคะ ช่วงจังหวะที่แบบบางทีคุณรออะไรสักอย่างเนี่ย รอ รอแล้วมันไม่ได้มันไม่ได้ในสิ่งที่คุณต้องการได้รอเงินเนี่ยแหละ เงินยังไม่มา แต่พอสมมุติว่าผ่านไปอีกสักพักหนึ่ง มันจะมีเงินก้อนเข้ามาทำให้คุณรู้สึกยินดีปรีดา มีความสุขกับเงินที่ได้มานะตรงนั้นนะคะ คุณยังขยันทำงานนะ เรียนรู้กับการทำงาน ขยันทำงาน แต่ช่วงนี้อารมณ์ไม่ค่อยดีนะ ระวังการของหาย มีคนนินทาว่าร้ายของหาย อ่าการถูกโจรกรรมข้อมูล การถูกขโมยเฟซอย่างนี้ก็ได้นะเออการถูกล้วงข้อมูลของคุณเอง อารมณ์นี้ที่ผ่านมาอาจจะโดนมาแล้วก็ได้ มันเป็นไพ่ของที่ผ่านมา งานมีการแข่งขันสูงมากค่ะ คนที่คนคุณทำงานเกี่ยวกับอะไรไม่รู้แหละ แต่มีการแข่งขันสูงมาก แล้วก็ทำงานเดิมๆซ้ำๆวนไปวนกลับบางทีงานที่ทำแล้วก็ต้องเอากลับมานั่งทำอีก ก็เหนื่อยกายเหนื่อยใจอยู่พอสมควรละตุล แต่ว่ามันก็จะสร้าง สร้างสุขให้คุณได้ใช่ บางสิ่งบางอย่างที่คุณจะต้องตัดสินใจ เกี่ยวกับคนที่คุณรักบุตรหลานบริวารค่ะ อืมเหนื่อยหน่อย เหนื่อยหน่อย ในเดือนนี้ เหนื่อย แต่ก็สามารถรอดไปได้แหละ เพราะว่าบางคนอาจจะได้รับการ support จากครอบครัว เออ ที่ดี ประมาณนี้นะคะ เรื่องของความรักเหรอ บางคนมีครอบครัวคุณก็มีความสุขกับครอบครัวดีแหละ อาจจะมีความสุขกับครอบครัวมีลูกมีเต้า ถ้าคุณมีลูกมีเต้าคุณก็มีความสุขดี แต่ว่าบางครั้งความเหนื่อยล้าอารมณ์ทำให้คุณค่อนข้างจะไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่นะคะ อืม เหมือนเหมือนมันทีมันเหนื่อยจัดๆนะอารมณ์เนี้ย ตุลอ่ะ ไปที่คนโสดค่ะ คนโสดจะมีใครเข้ามาไหมคะ ระวังเรื่องของอารมณ์ไม่ค่อยดีเลยอ่ะ อารมณ์ อารมณ์คนโสดจะมี คนโสดมีคนเข้ามาหยิบยื่นไมตรีหยิบยื่นโอกาส หยิบยื่นความรักให้ ถ้ารักเขาชอบใครก็ยังอยู่ไกลเกินฝันนะ มันอาจจะเป็นความรักที่ซ่อนอยู่ในใจก็ได้นะคะ คุณอารมณ์ไม่ค่อยดีนะ ช่วงเดือนนี้อาจจะเป็นเพื่ออากาศร้อนๆ หงุดหงิดทำงานแล้วไม่ได้ดั่งใจเป้าหมาย การเงินที่คิดว่าจะได้ก็ไม่ได้เป้าหมายอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยทำให้คุณหงุดหงิด แต่อย่าเพิ่งหงุดหงิดไป คุณจะได้รับความสำเร็จได้ดี คนโสดมีคนเข้ามา คุณรู้ว่าใครชอบคุณ คุณรู้ว่าเขารู้ว่าใครชอบเขา เออ เออ มีความรักอยู่ลับๆเหมือนกันนะอ่า คนรักคุณอาจจะช่วยเหลือเกื้อกูลคุณในเรื่องของการเงินได้ ถ้าคุณลำบากจากจากสถานการณ์การเงินก็จะมีการช่วยเหลือจากคนรักคนที่คุณรัก อาจจะเป็นบุตรหลานบริวารลูกเต้าเมียอะไรอย่างเงี้ยได้ หรือถ้าเป็นคนโสดอยู่ก็อาจจะมีคนรักมาเปย์คุณจะได้คนเปย์เออประมาณนั้นมีคนมาเปย์อยู่ตุลไม่ต้องกลัว คนโสดยังมีความรักเข้ามา คนที่เข้ามาอาจจะเป็นสายเปย์โดยแท้ทรูค่ะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนล่ะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ชัดเจนอยู่ว่าเราเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องเป็นครอบครัว แต่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ถ้าเป็นความรักนั้น มันรักกันแบบแบบรักดีๆอ่ะรักแบบว่าอะไรอ่ะ รักแบบว่าเป็นเพื่อน เป็นกัลยาณมิตร เป็นครอบครัว แต่รักแบบชู้สาวมองไม่เห็นเลย มันไม่มีตรงนั้นแล้วหรือเปล่า ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าเราเป็นเพื่อน เป็นพ่อเป็นแม่ เป็นพี่เป็นน้อง เป็นครอบครัวกัน แต่ถ้าจะให้กลับรักกันดังเดิมนั้น คงยากค่ะ ความสัมพันธ์ซ้อนรักซ้อนรักสามเศร้าค่ะ จะเป็นยังไงตุล คุณเป็นคนชอบทำบุญนะตุล มีศีลธรรมในใจชอบทำบุญ คุณโฟกัสงานโฟกัสเงิน ความรักที่เป็นสามเศร้ารักซ้อนก็ได้แต่เฝ้ารอ เฝ้ารอค่ะ คนคนรักของคุณไปหาคนเก่าหรือเปล่า เขากลับไปหาคนเก่าเขาหรือคุณอยากกลับไปหาคนเก่าของคุณ รักซ้อนยังเป็นอะไรที่คุณจะต้องตัดสินใจหรือบางทีก็อาจจะระหองระแหง มีปากมีเสียงกันด้วยด้วยเรื่องของความหึงหวง รู้สึกหวงใครบางคนไหมเราอยากรู้ว่าคนของเรามีใครหรือเปล่า คุยกับใครหรือเปล่า ไปแอบส่องแอบมองเขา กลัวเขานอกใจ กลัวเขาไปมีใครอารมณ์ประมาณนั้นหรือเปล่า ถ้าอยู่ในรักซ้อนก็ยังคงเป็นความสัมพันธ์ที่คุณยังรู้สึกอึดอัดใจไม่ค่อยสบายใจ หวงแหนค่ะ ความหวงแหน ความหึงหวง นำมาซึ่งความร้อนใจของคุณ ถ้าคุณทำใจล่มๆเสีย ในตรงเนี้ย เขาก็ไม่ไปไหนหรอก ความรักที่เป็นรักซ้อนก็ยังอยู่ตรงนี้นะคะ วนเวียนด้วยความผูกพัน วนไปวนกลับวนกลับวนไป เออ แต่อย่าคิดเยอะคิดมาก เพราะถ้าคิดเยอะคิดมากคุณจะตกอยู่ในบ่วง บ่วงทุกข์ อยู่ในสภาพของความรู้สึกกังวลใจ ไม่มีความสุข ไม่มีความสบายใจ มีแต่ความเครียด ถ้าคุณอยู่ในความรักซ้อนต้องปล่อยวางให้เป็น อ่า อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดนะจ๊ะ จริงๆ ใช่ บางทีเราก็รู้สึกเบื่อกับคนที่เป็นอยู่เหมือนกัน อาจจะไม่ค่อยได้ดังใจ อาจจะเกิดความหวาดระแวงสงสัยในตัวกันและกัน แล้วก็เกิดความขัดแย้งในคำพูดซึ่งกันและกัน อ่ะ ขอไพ่แนะนำหน่อยค่ะ ไพ่แนะนำหน่อยตุล จงมั่นใจค่ะ จงมั่นใจ แก้ปัญหาไปทีละเรื่องทีละเปาะนะ ขุดคุยหาแงะ หาความดีในในกันและกันค่ะ อย่าปล่อยให้ยืดเยื้อ มีอะไรคุยค่ะ เกิดความไม่สบายใจ เกิดความเครียดต่ออะไรก็ตาม อย่าหมกเม็ด สิ่งสิ่งนั้นไว้ในใจโดยที่บางทีเราอาจจะคิดฟุ้งซ่านไปไกล เหตุการณ์มันอาจจะไม่ได้บานปลายขนาดนั้น อะไรก็ตามจงมั่นใจในสิ่งที่คุณทำคุณคิด แล้วก็ ถ้ามีปัญหาคาใจกับใครก็อย่าปล่อยเวลาให้ยืดเยื้อ รีบเคลียร์ปัญหาซะก่อน จะทำให้คุณรู้สึกดีขึ้น บางสิ่งบางอย่าง อาจจะหวังมากเกินไป ต้องการมากเกินไปอะไรเงี้ย คนเราไม่ได้ดังใจเราทุกอย่าง เพราะฉะนั้นปล่อยได้ปล่อยวางได้วาง บางสิ่งบางอย่างมองข้ามข้ามข้าม ไม่มีใครสมบูรณ์แบบเราก็ไม่ได้สมบูรณ์แบบนะคะ ถ้าคุณจะอยู่ในโลกใบนี้ อยู่แบบไหน อยู่แบบว่ารู้รู้เขารู้เรา อย่าโฟกัสหรือ อย่าแบบ ต้องการอะ ความต้องการความอยากความหวงแหนความรู้สึกของเรานี่แหละ ตัวเรานี่แหละค่ะทำให้เราเป็นทุกข์เพราะฉะนั้นอะไรปล่อยได้ปล่อยวางได้วางไม่ต้องไปคิดทุกเรื่อง ไม่ต้องไปคิดทุกคำพูดของคนไม่ต้องไปแคร์ทุกการ ทุกการกระทำของคนอื่นมากนัก บางทีเราก็ต้องเราก็ต้องปล่อยวางให้เป็นอ่ะ เออทำอะไรก็ตามนะคะ สิ่งต่างๆเอามาเป็นบทเรียนได้มองตัวเองในกระจกพูดคุยค่ะ ไพ่มองถึงการพูดคุยถ้ามีปัญหาคาใจกับใครเคลียร์ซะอย่าปล่อยให้เนิ่นนานเพราะยิ่งปล่อยให้เนิ่นนานต่างๆสถานการณ์ต่างๆมันจะไม่ค่อยมันจะไม่ดีมันสะสมเราคิดเยอะถ้าคุณเคลียร์ปัญหาที่ค้างค้างคาใจจะได้รับการสบายใจมากยิ่งขึ้นโอเคไหมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาขาย แอทไซน์ เอ เอฟ อี ศูนย์ สาม สอง เก้า วาย แล้วเจอกันค่ะ